Morgan เด็กหนุ่มมืดมนผมยาวผู้มาพร้อมกับขวานยักษ์ อีกหนึ่งแชมเปี้ยนสาย warrior ผู้ใช้เวทมนต์ในการสร้างความเสียหาย รวมถึง ซี ซี แบบมหาศาล รวมถึงความสามารถที่ช่วยให้เขายื้อชีวิตได้ใน fight อย่างยาวนาน จนบางคนถึงขั้นรำคาญเพราะเอาเขาไม่ลง เพราะเขาคือจอมเวทอึดถึกทน ผู้เล่นได้ทุกสถานการณ์ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาชำแหละ Morgan อธิบายวิธีการเล่น สกิลและ combo สิ่งที่ควรรู้สำหรับตัวละครตัวนี้กันนะครับ จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย Morgan เป็นแชมเปี้ยนในตำแหน่งนักรบหรือ Warrior มี stat โดยรวมที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับลีโอ สกิลทั้งหมดของ Morgan นั้นจะสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ หรือจะเรียกได้ว่าเขาคือนักรบจอมเวทก็ว่าได้ เริ่มด้วยที่ passive ของ Morgan อาวุธเสริมแกร่ง การโจมตีปกติของ Morgan จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับพลังโจมตีเวทของ Morgan และเมื่อใช้สกิลเสริมแกร่งจะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบ หน่วยเป็นเวลาอีก สอง วินาที นั่นเท่ากับว่ายิ่งคุณมีไอเทมที่เพิ่มพลังเวทมากเท่าไหร่ การโจมตีปกติคุณก็จะแรงตามนั้น ทำให้ Morgan สามารถเพิ่มพลังโจมตีทั้งเวทมนต์และกายภาพได้พร้อมๆกัน ต่อมาผมจะขออธิบายสกิล E ขึ้นมาก่อน เนื่องจากเป็นสกิลที่ใช้ในการ combo กับสกิลทั้งหมดของ Morgan เพื่อทำให้คุณมองเห็นภาพรวมของสกิลได้อย่างชัดเจน สกิล E เสริมพลังเวทมนต์ หลังจากกดใช้สกิลนี้ จะทำให้ Morgan เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที จากนั้นจะส่งผลให้การกดสกิล Q หรือ W ครั้งถัดไปของ Morgan เพิ่มประสิทธิภาพและเปลี่ยนแปลงสกิลให้ดีมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับของสกิลเสริมพลังเวทมนต์ หลังจากกดสกิลนี้ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้กดสกิล Q หรือสกิล W ครั้งถัดไป buff จะยังคงอยู่จนกว่าคุณใช้สกิลนั่นเอง ทำให้ก่อนการ fight คุณควรที่จะกดสกิลเสริมพลังเวทมนต์ทิ้งไว้ล่วงหน้าก่อน เพื่อที่ว่าในตอน fight สกิลนี้จะไม่ติดอยู่ใน cooldown นั่นเอง กลับมาที่สกิลแรกของ Morgan สกิล W ฝ่ามือสังหาร Morgan จะสร้างความเสียหายเวทออกไปในแนวตรง เมื่อสกิลโดนศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิตของ Morgan และลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง สกิลนี้สามารถทะลุผ่านและโดนเป้าหมายได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมาย แต่ถ้าหากสกิลนี้ได้รับการเสริมแกร่งจากสกิลเสริมพลังเวทมนต์ สกิลจะพุ่งไปและกลับ สร้างความเสียหายสองครั้ง ซึ่งสกิลนี้ใน fight แทบจะเป็นสกิลหลักของ Morgan ที่ใช้ในการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง รวมถึงฟื้นฟูพลังชีวิตทำให้ Morgan สามารถยืนอยู่ใน fight ได้อย่างยาวนาน ยิ่งสกิลนี้โดนเป้าหมายมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างความได้เปรียบให้กับ Morgan มากขึ้นเท่านั้น สกิล W ของ Morgan คำสาปทำลายล้าง Morgan จะสร้างความเสียหายเวทเป็นแนวกรวยใส่ศัตรูทำให้ศัตรูลดความเร็วเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากสกิลนี้ได้รับการเสริมพลังจากสกิล E นอกจากจะสร้างความเสียหายแล้ว มันจะทำให้ศัตรูติด stun อีกด้วย การดึงประสิทธิภาพของสกิลนี้ออกมาให้ได้อย่างมากที่สุด นั่นก็คือการใช้ในการ stun แนวหน้าของศัตรูเพื่อให้ปาร์ตี้ของเราสามารถบุกทะลวงเข้าไปถึงแนวหลังของศัตรูได้ หากใช้ดีๆในบางจังหวะ ก็อาจจะเปิดโอกาสให้เราสามารถพลิก fight กลับมาชนะได้เลยทีเดียว มาถึงสกิล ultimate ของ Morgan ดูดวิญญาณ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสกิลนี้ไม่สามารถใช้ combo กับสกิล E ได้ ดูดวิญญาณจะระเบิดพลังงานเวทมนต์สร้างความเสียหายทันทีที่กดใช้ นอกจากนี้มันยังสร้างความเสียหายต่อเนื่องในระยะใกล้เคียงอีกเป็นเวลาถึง ห้า วิ รวมทั้งฟื้นฟูพลังชีวิตของ Morgan สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ทำได้ สกิลนี้ยิ่ง Morgan ใช้โดนศัตรูมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งดึงประสิทธิภาพของสกิลนี้ออกมาได้อย่างมากที่สุด ยิ่งศัตรูอยู่รอบตัว Morgan มาก Morgan ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ใน fight การที่ Morgan ถูกลุมโจมตีอยู่ สกิลนี้จะเป็นสกิลที่พลิกทำให้ Morgan กลับมาสร้างความได้เปรียบได้ เรียกได้ว่า ถ้าหากศัตรูไม่ดูดีๆ และเข้ามาลุมโจมตี Morgan ตอนกด ultimate อยู่ พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปกองกับพื้นได้เลยทีเดียว มาที่ของสวมใส่และแนะนำ build ในไกด์นี้เป็นเพียงแนวทาง ผู้เล่นสามารถนำไปปรับแต่งหรือแก้ไขตามความเหมาะสม ในคลิปนี้เราทำ Morgan ออกมาเป็นสองสาย นั่นก็คือสายสกิลรัวๆ เดี๋ยวก็ละลาย ในสายนี้เราจะเน้นให้ Morgan เล่นเป็นตำแหน่งตัวทำ damage หลัก อาจจะนำไปเล่นในแบบโซโล่ หรือถ้าหากนำไปเล่นในแบบปาร์ตี้ เราก็ควรที่จะมีแนวหน้าหลักอย่างน้อยหนึ่งตัว โดย build นี้เราจะเน้นให้ Morgan ยืนจ่ายสกิลอย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์สวมใส่ส่วนใหญ่ จึงเน้นไปที่การลด cooldown และเพิ่มพลังเวทมนต์เป็นหลัก ส่วนการ์ดนั้นเราจะใช้การ์ดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ ที่เน้นเสริม damage เวท ลด cooldown และเพิ่ม mana ใบแรกคือปลุกพลัง mana ความสามารถของการ์ดใบนี้ยิ่งเราสกิลอย่างต่อเนื่องมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเพิ่มพลังเวทมนต์และฟื้น mana ให้เราเท่านั้น สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสองครั้งทำให้เราไม่ต้องกลัวว่า mana ของเราจะหมดในระหว่างที่เราจ่ายสกิลไปรัวๆ ต่อมาปลุกพลัง ยิ่งเราใช้สกิลมากเท่าไหร่ พลังเวทมนต์ของเราก็จะยิ่งแรงขึ้น แถมยังช่วยให้เราลด cooldown เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และยังซ้อนทับได้สูงสุดถึงสี่ครั้ง จ่ายสกิลรัวๆมันๆไปเลย และใบสุดท้ายจอมมายา เสริมให้เรายิ่งสามารถลด cooldown ได้มากยิ่งขึ้น ส่วน rune และเครื่องประดับนั้น เราจะเน้นไปที่พลังเวทและลด cooldown เช่นกัน ของที่ควรถือของ Morgan สายนี้ จะเป็นไอเทมในการหยุดไม่ให้ศัตรูเข้าถึงตัวเราอย่างง่าย รวมถึงไอเทมที่สามารถเสริมการจ่าย damage ให้เรา เช่นโทเทมไฟ หรือขวดพิษร้ายแรง การเล่น Morgan แบบนี้ สกิลส่วนใหญ่ของเราอาจจะไปไม่ถึงในแนวหลังของศัตรู ดังนั้นเราจะเน้นจ่ายสกิลส่วนใหญ่เพื่อละลายแนวหน้าของศัตรู ยิ่งศัตรูมากันเยอะ skill ของเราก็จะยิ่งได้เปรียบ พยายามเน้นให้ skill โดนเป้าหมายมากกว่า หนึ่ง ตัว และในการเล่นตำแหน่งนี้ เราต้องเน้นสื่อสารกับแนวหน้าของเรา เพราะถ้าหากแนวหน้าของอีกฝั่งทะลวงถึงตัวเรา เราจำเป็นที่จะต้องจ่าย skill เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของเขา หรือขัดขวางไม่ให้แนวหน้าของศัตรูเข้าถึงตัวเราได้ง่าย และถอยร่นออกมา นั่นเท่ากับว่าอาจจะเป็นการทิ้งให้แนวหน้าของเรา ยืนงงในดงศัตรูโดยปราศจากการจ่าย skill ช่วยเหลือจากเรา ดังนั้นการสื่อสารในการเข้า fight หรือออก fight กับแนวหน้าเป็นสิ่งสำคัญ ถึง skill Morgan ส่วนใหญ่ จะเอื้อให้ Morgan สามารถยื้ออยู่ใน fight ได้นาน เช่น skill ดูดเลือด แต่เราก็อาจจะตายก่อนได้ ถ้าหากตัว burst damage ของศัตรูเข้าถึงตัวเรา ถึง Morgan จะดูดเลือดได้ แต่ถ้าหากเขาตายก่อนดูดเลือด นั่นก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นกฎเหล็กของการเล่น Morgan ในตำแหน่งนี้ นั่นก็คือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้ดี เข้าและออกอย่างเป็นระบบ ประเมินว่าช็อตไหนเราควรสู้ ช็อตไหนเราควรถอย อาจจะจริงอยู่ที่ว่า Morgan สามารถเติมเลือดได้ด้วย skill ของเขา แต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเพื่อนของเราไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี ในระหว่าง fight ได้เหมือนเรา สายต่อมา Morgan ยืนค้ำยืนนาน สายนี้จะเล่นให้ Morgan เป็นตัวแท้งแนวหน้ากึ่งแนวกลาง ซึ่งการเล่นสายนี้ในปาร์ตี้ของเรา นั้นจะต้องยืนด้วย combo สองแท้งหนึ่งตัวทำ damage โดย Morgan จะยืนในแนวหน้า ค่อนมาแนวกลาง ไม่ใช่ตัววิ่งเปิด และไม่ใช่ตัวคุกวงใน ซึ่งในสายนี้จะค่อนข้างเล่นง่าย เพราะของสวมใส่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การเพิ่มพลังชีวิต หรือเพิ่มเกราะป้องกัน เพื่อเสริมความอึดให้กับ Morgan ทำให้เขาตายยากยิ่งขึ้น และยิ่งเรา combo กับ skill การดูดเลือดของเขาด้วยแล้ว เรียกได้ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวแรก ๆ ที่จะล้มใน fight อย่างแน่นอน การ์ดที่จะใส่จะเน้นไปที่การ์ดที่เอาชีวิตรอดและเพิ่มพลังชีวิต เช่น การ์ดชีวิตนิรันดร์และการ์ดอุทิศ ซึ่งการ์ดทั้งสองใบนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของการฮิวและโล่ และการ์ดจอมมายาไว้ใช้ลด cooldown ซึ่งส่งผลให้ Morgan สามารถฟื้น เอช พี ของเขาได้เรื่อยๆ ในระหว่างที่ต่อสู้ rune และเครื่องประดับส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่การเพิ่มเลือดหรือเพิ่มเกราะเช่นกัน หรืออาจจะใส่ผสมกันเลยก็ได้ ของที่ควรถือสำหรับ Morgan สายนี้ก็จะเน้นไปที่ไอเทมที่ใช้ในการป่วน fight และไอเทมผงรักษาฟื้นฟูหมู่ ที่ไว้คอยเพิ่ม เอช พี ช่วยเพื่อนไปด้วย Morgan สายนี้ใน fight จะเลือดเยอะมากๆ และยังเติมเลือดได้เรื่อยๆอีกด้วย แต่เราก็ต้องคุมตำแหน่ง position ของตัวเองให้ดี ต้องไม่ให้โดนล้อมจากทุกทิศทุกทาง พยายามเดินวนหาตำแหน่งใน fight พยายามเน้นให้ศัตรูไปกองอยู่รวมกันในแนวเดียวกัน และคอยจ่าย skill ใส่พวกเขาให้โดนพร้อมกันให้ได้มากที่สุด คอย skill ก่อกวนและสร้างความปั่นป่วนทำให้อีกฝ่ายเล่นยากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียของสายนี้ก็อาจจะเป็นที่พลังเวทที่อาจจะเบาจนเกินไป ดังนั้นอาจจะต้องใช้ความอดทนในการยืนจ่าย skill และค่อยๆต่อ damage ไปเรื่อยๆ พยายามเน้นให้ตัวเองไม่โดน ซี ซี จะดีที่สุด และคอยดูแลแนวหลังไปด้วยพลางๆ และในบางจังหวะที่แนวหน้าของเราโดนศัตรูโถมเข้าใส่ เราก็ควรจะวิ่งเข้าไปช่วยเขา กดดันด้วย ซี ซี ของเรา และใช้ไอเทมป่วน fight เพื่อพาให้แนวหน้าของเราล่าถอยออกมา และรอดูจังหวะ เราต้องพยายามรู้ limit ของตัวเองเสมอ ต้องคอยระวังเมื่อ skill ของตัวเองติด cooldown จนหมด ซึ่ง build สายนี้จะเน้นไปที่การต่อสู้ในระยะยาว พยายามดึงเชิงกับคู่ต่อสู้ และบอกให้ปาร์ตี้ของเราล่าถอยเมื่อมีโอกาส ในเกมนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกปาร์ตี้ที่เราเจอ แต่ขอเพียงแค่ปาร์ตี้ของเรามีชีวิตรอด จนไปถึงวงท้ายๆก็เพียงพอ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Morgan จริงอยู่ที่ว่า Morgan นั้นมี passive ที่ทำให้ Morgan สามารถโจมตีแรงขึ้นตามพลังเวท แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า Morgan จะต้องวิ่งเข้าไป และเอาขวานไปฟาดหน้าศัตรูตรงๆตลอด ถึงเขาจะอยู่ในคลาสนักรบก็จริง แต่จงพึงระลึกเสมอว่า Morgan นั้นก็เป็นนักเวทด้วยเช่นกัน พยายามเน้นใช้ skill ของเขาในการสร้าง damage จากระยะไกลจะคุ้มค่ากว่า ถ้าไม่ได้ถูกศัตรูเข้าถึงตัว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปโจมตีปกติ และเนื่องจาก Morgan เป็นตัวที่เน้นการใช้ skill เป็นท่าโจมตีหลัก กว่า Morgan จะพอสู้กับคนอื่นได้ในช่วงต้นเกม ก็จำเป็นที่ต้องรออย่างน้อยเลเวลสองหรือต้องมีของสวมใส่ซะก่อน การลงไปแล้วไปตีแลกกับ fighter บางตัว นั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยสำหรับ Morgan Morgan นั้นไม่ได้ถึก แต่เขาแค่เลือดเยอะ หลายๆคนอาจคิดว่า Morgan เป็นแท้งแถมยังมี skill ดูดเลือด แค่นี้วิ่งเข้าไปตะลุมบอนยังไงเขาก็ไม่ตาย แต่รู้หรือไม่ สิ่งนั้นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด Morgan ที่ดูอึดนั้นเป็นเพราะเขามีค่า เอช พี ที่สูง ไม่ว่าจะด้วย stat หรือของสวมใส่ แต่ถ้าหากเขาถูก burst damage หรือตกอยู่ภายใต้ ซี ซี แบบมหาศาล เขาก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะกระดิกออก skill เพื่อมาดูดเลือดเลยสักนิด ดังนั้นการเล่น Morgan ถ้าเรายังไม่มั่นใจ ว่าเราสามารถเอาชนะศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้ เราก็ควรที่จะรักษาระยะห่าง หรือดึงเชิง และคอย skill กดดันศัตรูไปเรื่อยๆก่อน จะดีกว่า การคำนวณการใช้ skill และคอยดู cooldown การคำนวณการใช้ skill และคอยดู cooldown ให้เป็นนั้น คือพื้นฐานของ Morgan มันคือสิ่งที่สำคัญ เพราะ Morgan นั้นคือแชมเปี้ยนที่เน้นการสร้างความเสียหายจากการใช้ skill ดังนั้นถ้าอยากเล่น Morgan ให้ช่ำก็ควรที่จะฝึกฝนและจำ timing เอาไว้ให้ดี รับรองว่าถ้าชำนาญแล้วก็ Morgan เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความน่ากลัวสูงมากเลยทีเดียว